จัดการปัญหาสนิมได้อย่างง่ายๆ ด้วย CRC Rust Converter น้ำยาแปลงสนิมสำหรับแปลงสนิมโลหะให้กลายเป็นผิวเคลือบไพรเมอร์สีดำถาวร เพื่อหยุดการลุกลาม และป้องกันไม่ให้สนิมใหม่เกิดขึ้น ผิวเคลือบออกแบบด้วยความทนทานสูงพิเศษสำหรับงานหรือพื้นผิวที่เป็นสนิมทุกชนิด เช่น เครื่องจักร โครงเหล็ก รั้วเหล็ก เตาปิ้งย่าง และชิ้นส่วนโลหะอื่นๆ มีทั้งรูปแบบทาและแบบสเปรย์ ใช้งานง่าย แห้งเร็ว สามารถลงสีทับได้หลังทา ไม่มีสารที่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้ และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ผลิตและนำเข้าจากประเทศนิวซีแลนด์ วิธีใช้ 1. ในกรณีสนิมมีความหนา ให้ขัดสนิมส่วนเกินออกบางส่วน 2. ฉีดพ่นหรือทา CRC Rust Converter ลงบนพื้นที่ที่เกิดสนิม 3. รอให้แห้ง แล้วลงสีทับเพื่อจบงาน